ค่ำคืนสุดท้ายก่อนบอกลาเกาะมายอร์กาสวัสดีค่ะ วันนี้เราจองร้านอาหารไว้ตอนเวลา3 ทุ่มนะคะ แถวท่าเรือค่ะ ถ้าเราจองโต๊ะดินเนอร์ที่นี่นะคะทุกคนเขาจะมีให้สองรอบค่ะ รอบแรกจะเป็น1 ทุ่ม รอบที่สองก็3 ทุ่มค่ะ ถ้าเราจองรอบแรกก็คือรอบ1 ทุ่ม เราก็ต้องทานให้เสร็จออกจากร้านก่อน3 ทุ่มนะคะ เขาจะได้เคลียร์โต๊ะค่ะ กลุ่มเราไม่อยากจะรีบนะคะทุกคนก็เลยจองไว้เป็น3 ทุ่ม แต่ก็ดึกนะสำหรับแนนก็คือมันหมดเวลาหิวแล้วค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านโปรดประจำของคุณคุณเขาค่ะ เขามากันแทบจะทุกปีเลยนะคะเกาะมายอร์กาที่ประเทศสเปน วันสุดท้ายที่เขาอยู่ที่นี่ทุกทริปที่มาค่ะ ก็จะรวมตัวกันมาทานอาหารร้านนี้ก่อนกลับนะคะ เหมือนว่าเป็นประเพณีของเขาค่ะ ข้างๆก็จะเป็นท่าเรือเลยนะคะทุกคนมองเห็นเรือจอดกันเยอะเลย อาหารวันนี้คุณซิโมนาสั่งเป็นพาสต้าเนื้อค่ะ คุณเดิร์กสั่งเป็นซี่โครงหมูของแนนเป็นปลาหมึกย่างค่ะ ถามแนนว่าอร่อยไหมแนนก็เฉยๆนะคะทุกคน แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรค่ะ ก็เขาบอกว่าอร่อยก็ตามน้ำไปกับเขาค่ะ ช่วงนี้ที่เดินออกมาคนเยอะมากค่ะ เพราะว่ามันก็2 ทุ่มกว่าเกือบ3 ทุ่มแล้วเนาะ เรียกได้ว่าเป็นค่ำคืนที่แนนทานข้าวเย็นสายที่สุดค่ะ สรุปว่าทุกคนก็ทานไม่หมดกันสักคนค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดจากรสชาติอาหารหรือว่าทานกันดึกเกินไปนะคะ คนเยอะนะคะดีนะที่พวกแนนจองไว้ล่วงหน้า
Hello.
ขากลับค่ะ เดินมาจากท่าเรือมาที่พักก็ 20 กว่านาทีเหมือนกันนะคะ เดินเล่นๆคุยกันดูของข้างทางดูร้านค้าไปเรื่อยๆ ค่ะ เวิ้งนี้จะเป็นโซนเครื่องเล่นเด็กนะคะทุกคนก็เอาเก้าอี้มาให้นั่งรอด้วยผู้ปกครอง เด็กแถวนี้นอนดึกเหมือนกันนะคะทุกคน5 ทุ่มกว่าแล้วนะเนี่ยยังไม่หลับไม่นอนกันเลย คนทางยุโรปหรือว่าประเทศแถวนี้เขาทานข้าวกันดึกจังเลยนะคะทุกคน จะให้แนนปรับตามยังไงก็คือไม่ไหวค่ะ มันได้เวลานอนก็ต้องนอนไหม อยู่เมืองไทยเรา5 โมงกว่าๆ6 โมงเย็นก็คือได้เวลาอาหารเย็นแล้ว คุณคุณเขาก็บอกแนนว่าเธอต้องปรับตัวให้เข้ากับยุโรปนะ กลับบ้านนอนก็เที่ยงคืนกว่าค่ะทุกคน พรุ่งนี้ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4ค่ะตี 4นิดๆเตรียมตัว เพราะว่ามีไฟลต์เช้า เดินมาเห็นรถจอดอยู่ คุณเดิร์กแล้วก็คุณซิมโบน่าก็ขึ้นไปนั่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา น่ารักจังเลยค่ะ